วิธีการสร้างความสุขและความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณทำตามนี้นะครับ ต้องเข้าใจก่อนครับว่าความมั่งคั่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าเงินเพียงอย่างเดียวนะครับ ความมั่งคั่งก็คือทุกอย่างที่เราเนี่ยปรารถนาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี การงาน การท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณปรารถนามัน ซึ่งมันอาจจะแปรรูปเป็นเงินก็ได้ หรือแปรรูปเป็นที่ไม่ใช่เงินก็ได้ครับ แล้วแต่อาจจะเป็นในด้านของความรู้สึกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเติมคุณค่าตัวนี้ให้กับตัวเองครับ โดยการใช้ประโยค self talk เล็กๆ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้โอป้ากินข้าวเย็นกับแม่ โอป้าก็จะ self talk ครับว่า มื้อเย็นวันเนี้ยช่างมีคุณค่าเหลือเกินที่ได้กินข้าวกับแม่ อันนี้เป็นต้น หรือวันนี้คุณได้กินอาหารอร่อยๆนะครับ วันนี้อาหารที่ฉันกินเนี่ยช่างมีคุณค่าเหลือเกินทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง หรือบางครั้งเนี่ยโอป้าเนี่ยออกมาทำคลิปวิดีโอใช่ไหมครับ วันนี้ธรรมชาติต่างๆเนี่ยมีคุณค่ากับฉันเหลือเกินทำให้ฉันเนี่ยอัดคลิปได้ดีมากเลย อันนี้เป็นต้น บางครั้งเนี่ยเราต้องให้คุณค่ากับเรื่องนี้บ้างนะครับ self talk เล็กๆ ในเรื่องของความเป็นบวกเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสะสมนะครับ เหมือนกับตอนนี้คุณเป็นกระปุกออมสินก็แล้วกัน คุณกำลังสะสมเนี่ยความสำเร็จ ความสุข ความมั่งคั่ง อะไรก็แล้วแต่ครับ ให้คิดซะว่าตัวเองเป็นกระปุกออมสิน เพราะฉะนั้นจงเลือกพูดคำดีๆกับตัวเอง ฉันรู้สึกดีที่วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกดีจริงๆที่ได้กินข้าวจานนี้ฉันรู้สึกดีจริงๆที่ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลา อันนี้เป็นต้น ใครที่คิดว่าทำได้ครับ ทำอย่างน้อยวันละหนึ่งถึงสองครั้งก็ได้ครับ กับทุกสิ่งที่คุณทำ กับทุกสิ่งนะ ยกตัวอย่างเช่นคุณทำงาน แล้วคุณมีปากกาเขียน โอ้ ฉันรู้สึกถึงคุณค่าของปากกานี้จังเลย ทำให้ฉันเนี่ยได้จดไอเดียดีๆ อันนี้เป็นต้น ให้คุณทำอย่างเงี้ยทุกบริบทที่คุณจะทำได้ครับ เท่าที่คุณทำได้ก็แล้วกัน ยิ่งคุณทำมากนะครับ คุณจะยิ่งเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมาก และนี่เป็นอีกกฎหนึ่งครับที่เป็นกฎของแรงดึงดูด ดึงดูดสิ่งดี คุณจะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาหาคุณเมื่อคุณสร้างมันก่อนครับ อยากได้อะไรจงสร้างสิ่งนั้นก่อน แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะครับ ใครที่คิดว่าทำได้พิมพ์มาเลยครับว่าทำได้ครับ โอปป้าอิสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ